เอาละครับผมมาพบกันในเกม Harry Potter ในตอนที่ 6 ต่อนะครับ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปที่ไหนวะ dungeon นะครับ โอเคฮะการ์ดกู ดูเหมือนเราจะต้องตามรอนกับเฮอร์ไมโอนี่ลงไปนะครับ ไปดูสิจะไปไหนกัน เฮ้ย
This way, Harry.
ทางนี้แฮร์รี่ โอเค วิ่งกันใหญ่ เฮ้ย
I think this is where the growling has been coming from.
ฉันว่ามีเสียงอะไรอยู่ข้างในนั้นแหละ ใช่แล้วล่ะ
Hear that?
ได้ยิน ไหม
I don't think we should go in there.
ฉันว่าเราไม่ควรเข้าไปนั้น นะ
But we've got to stop Snape.
เฮ้ย แต่เราต้องหยุดอาจารย์สเนปนะ
Go on, Harry.
ยังไงกันนั่น
We're right behind you.
เอาละแฮร์รี่ นายไปก่อนแล้วกัน ฉันว่าน่าจะ Lady First นะ Why ตัวเชี่ยอะไรนี่ จิบหายครับ หมาสามหัว
Call this monster Fluffy.
ฟัฟฟี่
I'll try the flute. That may put Fluffy to sleep.
โอเค ฉันจะลองใช้ขลุ่ยดู
Do be careful.
อ๋อ ขลุ่ยที่แฮกริดให้มาครับ ยังไงอะ เอาเป่าเข้าไป ใช่เปล่าแฮร์รี่ อ๋อ โอเค หลับไปหัวหนึ่งแล้ว เอ้า เฮ้ย โอเค หลับดิ อุ้ย เราต้องทำให้มันหลับพร้อมกันเหรอ ตายกูตาย โอเค หัวนี่หลับ อุ้ย ต้องให้มันหลับสามหัวพร้อมกัน โอเค หัวนี้หลับ หัวนี้ก็ต้องหลับอีก หัวนั้นตื่นอีก เวนเวนเวน โอเค อย่าเพิ่งตื่นนะ เฮ้ย หลับ เฮ้ย หลับหมด โอเค เรียบร้อยครับ
You want to go first, Hermione?
No, I don't.
แฮร์รี่
Right.
สุนทรภู่
See you in a minute. I hope.
อ้าว รอนไปก่อนเพื่อนนะครับ
It's okay. It's a soft landing. You can jump.
โอเค ข้างล่างนี่ปลอดภัย นายสามารถโดดลงมาได้ กูควรจะเชื่อมึงดีไหมรอน
Come on, Harry.
มาเถอะแฮร์รี่จะมัวลีลา เสียงโดดแบบสิ้นหวังมากครับ มาแล้วครับเรามาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ถ้ำ โอ้โห
I know what this is. It's the devil's snare.
ให้ตายเถอะนี่มันลังสัตว์ประหลาดชัด
Next time I'm going to pay more attention in herbology.
Help!
ๆไอ้รอนไอ้บัดซบ
It's a devil's snare!
Try not to get too close to those tentacles.
เอ้า แฮร์รี่รอดมาได้ไง โอเค ต้องเสกให้เขาล่วงมาครับ อ๋อต้องให้ ไอ้พวกนี้ออกไปครับเฮ้ย อย่าพึ่งดิ โอ้โหยังไงวะเนี่ย เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว โอเคล่วงแล้วล่วงแล้ว อ๋อต้องค่อยๆเสก โอเค เรียบร้อย โอ้ ย
Thanks, Harry.
ขอบใจมากแฮร์รี่
That was close, Harry.
เกือบไปแล้ว
This way, Harry.
โอเคแฮร์รี่ทางนี้ ทำไมเราต้องมาผจญภัยอะไรแบบนี้วะ
You have to catch the key, Harry.
เราต้องเอากุญแจ
Time to put your Quidditch skills to practice.
เอาล่ะดูเหมือนว่านายต้องใช้ skill ในการเล่นควิดดิชของนายแล้วล่ะ
Good luck, Harry.
โอ้ย อันไหนล่ะทีนี้ เฮ้ย อันนี้ เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยทำไมมันไม่ได้ โอเคเข้าวง ต้องขี่ให้ใกล้ครับ อุ้ยโดนอะไร ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วรอน
Well done, Harry.
เยี่ยมมากแฮร์รี่เอาละดูซิว่าประตูนี่มันจะพาเราไปที่ไหน เกือบตายครับ โหเล่นหมากรุกอีก
The next puzzle is a gigantic chessboard.
เอาละต่อไปเป็นการ เล่นหมากรุก
You have to wander through to play.
เราต้องผ่านมันไปให้ได้นะแฮร์รี่ โอเคเดี๋ยวรู้สึกว่ารอนจะเป็นคนเล่นนะครับ โอเคขอเซฟก่อน อ้าว รอน
Oh, Ron, are you all right?
นายไม่ เป็นไรนะ
I've defeated most of the pieces,
อ๋อ ดูเหมือนว่ามันจัดการ
but I've been hurt.
ฉันจะ
It's up to you now, Harry.
หมดสภาพไปเลย ต้องตานายละแฮร์รี่
<sighs>
Harry, you have to be careful and avoid the pieces. They all move one square at a time.
โอเค
You'll have to make the pieces fight each other in order to get across safely. Walk onto the board, Harry, to start the game.
เล่นยังไงวะเนี่ย
Do be careful.
เริ่มเกม เอาละครับต้องให้มันสู้กันเอง ดูเหมือนว่าเราห้ามเดินไปใกล้มันนะครับ โอเคเดินช่องนี้ แตก เดินช่องนี้แล้วกัน นี่ไง หนีครับต้องหนี เรียบร้อย
Come on, let's go.
เอาละไปกันได้ละ โอเคเหลือแค่เรากับเฮอร์ไมโอนี่แหละครับ ทำไมเราต้องมาทำภารกิจเสี่ยงตายอย่างนี้วะเนี่ย เด็กอายุ10 ขวบ โอ้โหอะไรอีกเนี่ย
Oh no!
โอ้ไม่ นะ
The exit is blocked by magical fire.
ดูเหมือนว่าทางออก ถูกปิด กั้นด้วยคาถา
Looks like you have to choose the right potion.
ไฟ
Be careful, Harry.
นายต้อง เลือก
It could be poison.
น้ำยาให้ถูกโอเค แล้วเราจะ รู้ได้ไง
This one looks like it will help us through the fire. Watch closely and keep your eye on the correct potion. Then choose wisely.
อ้าว ชิบหายแล้วไม่ดูด้วย ถ้าจำไม่ผิดต้องเป็นอันนี้ครับ อันนี้
Here it goes again.
แน่
It's even faster this time.
มันมาอยู่ที่เดิมครับ อ๋อ โอเค ยังไม่หมดอีกเหรอวะเนี่ย
That's really confusing.
กระพริบตาไม่ได้เลย เอาซะตาแห้งเลย จำได้เว้ย กระพริบตาก่อน
Now, that's ridiculous.
โอ้โห เฮ้ย เกาหัวยิกๆเลย
Well done, Harry. You picked the right one.
เยี่ยมมากแฮร์รี่ นายเลือกได้ถูกอัน โอเค เอากิน นึกว่าจะเอาไปสาดใส่ไฟ ครับ
You've got to find Snape on your own. I'll go back and help Ron.
เอาละ นายต้องไปหาสเนปด้วยตัวเองแล้ว ฉันจะไปช่วยรอน
Good luck, Harry.
โชคดีนะแฮร์รี่ ทิ้งกูเฉยเลย ยังไงวะ โอ้ย เอาซะแสบตาครับ เอาไปไงเนี่ย อุ๊ย กบ สวย ดูซิว่าการ์ดเราได้เท่าไหร่แล้วครับ 18/25 นั่นไง เฮ้ย นี่มันศาสตราจารย์ ไอ้ผ้าโพกหัวนี่หว่า นั่นพวกนายกำลังทำอะไรกันวะ นะครับ เซฟ ฮึบ อื้อ อาจารย์เดินไปได้ไงวะเนี่ย โอ้โหปริศนาอะไรเนี่ย อ้าวอะไรวะน่ะ เฮ้ย
I wondered whether I'd be meeting you here, Potter.
ฉันสงสัยจังเลยว่านายมา ทำบ้าอะไรที่นี่พอตเตอร์
I suppose you were expecting someone else. Well, it's me,
ดูเหมือนนายมาหาใครสักคน
scared, stuttering Professor Quirrell.
สินะ
You're far too inquisitive to remain among the living.
เอาละ ดูเหมือนว่านายจะมาผิดที่ละพอตเตอร์ เอ้า เฮ้ยอะไรเนี่ย ต้องคอยหลบ เฮ้ย มันดันกลับมาวะ อุ้ย อุ้ย เสกมาเลยจานเสกมา เสกมาเสกกลับครับไม่โกง อุ้ยอุ้ย เสกกลับมาอีกเหรอ มาดิ โอเคต้องรีบแล้วครับ เฮ้ยไม่ไปเว้ย โอ้ย กบ อ๋อต้องเสกนี่ไปด้วย เป็นทางขึ้นครับ โอเค โดดไม่ถึงอีกต้องการอีกหนึ่งอัน ฮึบ แฮร์รี่ปากวัวครับ จะไปปีนทำไมแล้ว เสกมาดิ เอ้า มึงจะไปปีนทำไมแฮร์รี่ อุ้ย ต้องหลบ โอ้ย มันไม่ปีนอยู่แล้วครับ อุ้ย ใจเย็นอาจารย์โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่างรัว ปีนแล้วครับ อุ้ย เสียวแวบ โอ้ย เอ้ยจะตายแล้ว โอเค อืม ครับน่าจะได้แล้ว เอาตายโอ้ย โอเค ดันไปด้วย เสกมาดิ เอา เสกกลับเหรอ เสกมาเลยอาจารย์ โอเค น่าจะได้แล้วครับ เสกมาดิ ฮึบ
Curse it, Potter!
ครับ เฮ้ย
You will not succeed again.
เอาอะไรของมึงเนี่ย เสกใส่แล้วก็เดินไปแค่นี้ อาจารย์มึงบ้าปะเนี่ย เอาละครับส่องกระจกอีกแล้ว ฉันนี่เลยไม่ช่างหล่อเหลาจริงๆเอาเฮ้ย อะไรอะ ศิลาอาถรรพ์ครับ เฮ้ยตายสิวะ เขาได้หินไป เอาหินมา ให้ฉันคุยกับเขา ตัวต่อตัว
Master, you're not strong enough.
ฉันว่า คุณยังไม่แข็งแรงพอนะ ฉันแข็งแรงพอสำหรับเรื่องนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หัวล้านนี่หว่า เฮ้ย โอ้โห ผี <laughs> หลอดวูเดมอร์นึกว่าเดอะมัมมี่ ยังไงเนี่ย ตายซะพอตเตอร์ เอา ฆ่าเด็ก10 ขวบนี่มึงภูมิใจอะ มาดิ
Maybe I can cast Flipendo on one of those pillars.
มาดิ เฮ้ย เราต้องเสกเสา เอา มาดิ เออ มาดิ มานี่ อาจารย์มานี่ นี่ ถึงกับหัวทิ่ม มานี่ มานี่ อืม อืม หัวทิ่ม แกไอ้บัดซบพอตเตอร์ เอ้ย ไม่โดนเว้ย มานี่ดิ มานี่ เออ เป็นไงล่ะ ยังไงครับ ยังไง เฮ้ย เสียกระจก เฮ้ย โอ้โห มี missile ด้วย ต้องเสียกระจก ใส่มัน เฮ้ย เออ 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 เสียงใส่ตัวเองครับ ฉันรู้ละ ฉันรู้วิธีจัดการกับแกแล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้โห missile โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย มันทำอะไรวะ ยิงมาดิ ยิงใส่ตัวเอง <laughs> โคตรโง่เลย มาดิ เสกมา เฮ้ย missile อีกแล้ว โอ้ อือหือ รัว รัว เสกมาดิ แกไม่มีทางชนะฉันหรอกพอตเตอร์ เฮ้ย อุ๊ย missile ยอมแพ้ซะไอเด็กน้อย ยอมก็บ้าแล้ว โอ้ย เอ้า <laughs> โดนตัวเองนะครับ เฮ้ย ชิบหายแล้วครับ เราก็จะตายเหมือนกัน โอ้โห missile อุ้ย เสกมา เออ เป็นยังไงล่ะ พอตเตอร์ไอ้บัดซบ โอ้ย อ้าวเป็นลม เอ้า ดับเบิลดอร์ มึงไม่มาช่วยกูแต่แรกวะเนี่ย
Dumbledore smiled.
ดัมเบิลดอร์ยิ้มบอกสิ่งที่เกิดขึ้นขอให้เป็นเรื่องระหว่างเรา แล้วก็เป็นความลับ ความลับที่ถูกเปิดเผยนะครับดร.โคริล ดูเหมือนว่าเขา เป็นคน ของลอร์ดโวลเดอมอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ลอร์ดโวลเดอมอร์ได้กลับมาแล้ว ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่ากลัวยิ่งนัก อย่างไรก็ตามแฮร์รี่ ดูเหมือนว่า ก่อนที่เขาจะกลับมา นายก็จัดการเขาไปได้แล้วทำให้พลังของเขาอ่อนแอลงไปอีก โอเค
In green and silver to celebrate Slytherin winning the House Cup.
โหดูเหมือน ว่าสลิธีริน นะครับชนะ Winning House Cup
When Harry entered, there was a sudden hush. He took a seat between Ron and Hermione,
หลังจากเขาเข้าไปก็ไปนั่งอยู่ระหว่างรอนและเฮอร์ไมโอนี่
trying to ignore the stares of the other students.
ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
The House Cup, announced Dumbledore, is awarded to the team with the most house points.
House Cup ประกาศโดยดัม เบิลดอร์
At the moment,
ซึ่งเอาให้กับบ้านที่ ได้
that would seem to be Slytherin.
คะแนนเยอะสุดนั่นคือสลิธีริน
A storm of cheering and stamping broke out from the Slytherin table.
บ้า จริงๆเลยทำไมเราไม่ได้วะเนี่ย ฉันก็ทำเต็มที่แล้วนะ
However, continued Dumbledore, in recognition of Mr.
ถึงไงก็ตาม
Harry Potter's pure nerve and outstanding courage,
ขอประกาศให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์ผู้ซึ่งมีความกล้าหาญอย่างแรงกล้า
I award Gryffindor
เอาไป 60 คะแนน
60 points.
โอ้โห 60 คะแนน
Harry's table erupted with cheers and applause.
อ้าว
The additional point had won the House Cup
หลังจากที่เขาได้ 60 คะแนนทำให้เขาชนะ
for Gryffindor.
House Cup นะครับผม โอ
It was the best evening of Harry's life.
้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น กับแฮร์รี่เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากในคืนนั้น
Better than winning at Quidditch or Christmas or knocking out mountain trolls. He would never,
ดีซะยิ่งกว่าการชนะควิดดิช
ever forget tonight.
คริสต์มาส หรืออะไรก็ทั้งหลายแหล่ คืนนี้จะเป็นคืนที่เขาไม่สามารถลืมได้นะครับ ศาสตราจารย์สเนปไปไหนวะ เฮ้ย ครับพวกนี้มาแอบดูครับ เฮ้ย มันไปไหนวะ ดูเหมือนเขาจะเดินไปเรื่อยเปื่อยครับอาจารย์สเนป หืม ถั่วใครวะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้โห <laughs> อ๋อ เฟร็ดแอนด์จอร์จเขาสะสมถั่วเพื่อมาแกล้งอาจารย์สเนป ฮ่าฮ่าสะใจจริงโว้ย อ้าว ไอเด็กชั่ว เขาเรียกเด็กเวรครับ อะไรวะเนี่ย To unlock secret เราต้องเก็บการ์ดให้ครบ 24 อัน แล้วก็ได้ถั่ว 250 โอ้ย จะเอามาจากไหนอะ หาไม่เจอครับ โอเคครับผมเกม Harry Potter ก็จบไปแล้วนะครับ นะก็เป็นเกมที่ไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ เกมในตำนานอีกเกมหนึ่งเลยทีเดียวในยุคนั้นนะครับผม เอาละครับ สำหรับใครที่อยากจะโหลด ก็สามารถโหลดได้ตาม Facebook ที่ให้ไว้ด้านบนนะครับผมสำหรับ Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์ภาคแรก เอาละครับ เราคงต้องจากกันไปแล้วสำหรับ Harry Potter ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ